ทำยังไงให้ตัวเองมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะก็วันนี้เราจะต้องมาย้อนดูก่อนว่าวันนี้การที่เราไม่มีความมั่นใจค่ะมันเกิดจากอะไรนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยคืออย่างเช่น วันนี้ความมั่นใจที่เราขาดหายไปอะค่ะอาจจะมาจากคนรอบตัวเราก็ได้เนาะซึ่งวันนี้คนที่เรารักมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นแฟนคนในครอบครัวอะไรเงี้ยเราอาจจะอยู่ในสังคมที่เป็นคน toxic เนาะเลยทำให้แบบเอ้ยเราแต่งตัวก็ติเราทำอันนี้ก็ติเราจะลองทำอะไรใหม่ๆก็บอกเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้หรอกฉันคิดว่ามันยากเกินไปนะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราขาดความเชื่อมั่นพอเราได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆวิธีแก้ก็คือว่าวันนี้ถ้าเราอยู่กับคนที่ toxic นะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนนะคะหรือเป็นคนในครอบครัวเนี่ยพยายามเนาะในช่วงที่เราอาจจะกำลังทำเป้าหมายของตัวเองอยู่อะค่ะให้เราอะค่ะเอาตัวเองอะพยายามเหมือนแบบออกห่างจากเขาอะค่ะแล้วพยายามหาความเชื่อใหม่ๆหรือคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากมีชีวิตแบบเขาอะค่ะแล้วก็เรารู้จักเขาอะหรือเราอาจจะไม่ได้รู้จักเขาก็ได้เป็นอาจจะเป็นแบบ YouTube อะไรเงี้ยที่เราชอบฟังอะคนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะพยายามหมกมุ่นเรียกว่าหมกมุ่นก็ได้นะคะให้เราซึมซับเข้าไปแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวันทำอะไรอยู่ก็เปิดฟังนะคะนี่มันจะช่วยได้นะอันนี้คืออยากจะแนะนำหลายๆคนแบบนี้นะคะถ้าใครที่แบบไม่สามารถที่จะออกห่างจากคนในครอบครัวหรือแฟนของตัวเองได้เนาะมันจะทำให้เราอะค่ะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นแล้วก็กล้าที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆที่เรากำลังจะอยากจะทำลงมือทำให้มันประสบความสำเร็จนะคะ